สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนวรรณพันเทศ ประธานชมรมมัคคุเทศก์จังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ทาง KhonKaen Geopark ได้เชิญมาเป็นวิทยากรที่นี่หลายครั้งค่ะ แต่ละครั้งก็ได้เห็นพัฒนาการของนักเรียนในกลุ่มต่างๆ ในทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ความประทับใจของที่นี่เหรอคะ จะชอบในเรื่องของธรรมชาติค่ะ เพราะว่าที่นี่มีป่าเขาแล้วก็หมอก แล้วก็ในแต่ละฤดูที่เนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ มาแล้วอยากมาอีก แล้วก็อยากชวนคนอื่นมา และที่สำคัญค่ะ ที่นี่เจอซากฟอสซิลไดโนเสาร์มากถึง ห้า สายพันธุ์มากที่สุดของประเทศไทยค่ะ แต่ละครั้งนะคะที่มีการอบรมนักเรียนซึ่งเป็นรุ่นปราชญ์ทั้งนั้นเลย ก็เห็นแต่ละคนมีพัฒนาการในชั้นเรียนเลยค่ะ บางครั้งอบรมเพียง ห้า วันหรือ สาม วันนี้ ซึ่งเขาก็สามารถพัฒนาการแล้วนำเอาไปใช้ได้อย่างดี ความสามัคคีในชุมชนเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เรามีกำลังใจอยากกลับมาอีก แล้วก็อยากจะขอให้ทุกท่านที่ยังไม่รู้จัก KhonKaen Geopark หรือเคยมาแล้วนะคะ ร่วมสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจแก่ KhonKaen Geopark โดยการมาเที่ยวเพื่อทำให้ชุมชนได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวบ่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมสุรวุฒินักปราชญ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ในฐานะรองผู้อำนวยการอุทยานธรณีขอนแก่น ด้านการศึกษา สำหรับการบริหารจัดการทางด้านการศึกษาของ โรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษา เป็นหลักสูตรบูรณาการอุทยานธรณีขอนแก่น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ในพื้นที่ และนักเรียนของโรงเรียนเวียงวงกตวิทยาคม ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมาย ของการ จัดการเรียนรู้เรื่องของอุทยานธรณี โดยในหลักสูตรบูรณาการนั้นได้กำหนดหน่วยการเรียนรู้ ออกเป็นห้าหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง บรรพต หมายถึงขุนเขาอุทยานแห่งชาติภูเวียง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง บรรพชน หมายถึง เรื่องราวที่เกี่ยวกับ บุคคลในอดีต ในอดีตการที่มีส่วนสำคัญ ต่ออำเภอเวียงเก่า หน่วยการเรียนรู้ที่สามบรรพการ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ การการเดินทาง เกี่ยวกับ การเวลาเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสิ่งเก่า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อุทยานธรณี บรรพชีวิน ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแหล่งขุดค้นซากไดโนเสาร์ และสุดท้าย บรรพชิต ก็คือเรื่องราวของวัฒนธรรม ศาสนาประเพณี ในพื้นที่อุทยานธรณีขอนแก่น ซึ่งทั้งห้าหน่วยการเรียนรู้นี้ ทางโรงเรียนได้กำหนดให้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกรายวิชา ได้ไปกำหนด จุดมุ่งหมายของหลักสูตรได้ไปกำหนดตัวชี้วัด เพื่อให้มาสอดคล้องกับ การบูรณาการ อุทยานธรณีขอนแก่นในครั้งนี้ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้อุทยานธรณีขอนแก่น ประสบผลสำเร็จ ได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีโลก ในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ประกอบการเรื่องที่พักและอาหารเครื่องดื่มร้านกาแฟ ซึ่งถือว่า ได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเมื่อมีโครงการนี้เกิดขึ้น ซึ่งเริ่มแรกหลายคนยังมีความคิดย้อนแย้งว่าใครจะมาพักใครจะมากินมาดื่มกาแฟโบราณเอ้ยกาแฟสด แต่ตอนหลังเมื่อมีการ พัฒนาเรื่องโครงการ จีโอปาร์คขอนแก่นขึ้นนี่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาหา จากสื่อประชาสัมพันธ์หลายรูปแบบทุกรูปแบบ ทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มมา พอมาปั๊บที่พักก็มีปัญหาไม่พอ จะต้องขยาย จากเล็กๆมันก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มกล้าลงทุนเพราะว่านักท่องเที่ยวเริ่มมา ก็ถือว่ากิจกรรมนี้น่าส่งเสริมให้ชุมชนเขา ได้ มีรายได้เพื่อเลี้ยงชุมชนแล้วก็ ทุกอย่างจะมีการประสานกันเอื้อต่อกันนะครับในฐานะที่ผมเป็น ผู้บริหารเก่าเคยเกษียณมาแล้วอยากมีอาชีพเสริม ก็คิดว่ากิจกรรมที่ จีโอปาร์ค ได้จัดขึ้น เป็นกิจกรรมที่ดีน่าจะบูรณาการสานต่อไปยังชุมชนหลายๆชุมชนไม่จำเป็นจะต้องเป็น จีโอปาร์ค ชุมชน ท้องถิ่นที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีรายได้แก่ชุมชน ก็ก็น่าจะ จัดขึ้นในเกือบทุกชุมชนเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนนะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้เสริม นะครับถึงแม้ไม่มากแต่ก็ถือว่าทุก ทุกส่วน จะสามารถอยู่รอดได้ในภาวะวิกฤตเช่นโควิดที่กำลัง มาทำร้ายเราโรงแรมผมตอนนี้รู้สึกว่า ไม่กระทบโควิดที่มารุนแรงไม่กระทบคนพักก็ยังเหมือนเดิมเพราะมีความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการ ผมขอขอบคุณโครงการ จีโอปาร์ค ที่ทำให้มีโอกาสได้ บริการ นักท่องเที่ยว ที่ซึ่งถือว่า เป็นผู้มีบุญคุณกับท้องถิ่นชุมชนของเรา ท้ายสุดขอขอบคุณอุทยานธรณีขอนแก่นนะครับที่มีส่วนช่วยให้ชุมชนของเรามีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชาวบ้านที่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็เตรียมรับแขกที่มาเยี่ยมเยียน ทำให้เขาพัฒนาสถานที่บ้านเรือนให้รองรับกับการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นรายได้หนึ่งที่เขาจะต้อง เอามาเสริมรายได้ที่ขาดหายไปในช่วงโควิดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมแสงเพชรตันททิพานิชนะครับ หรือชื่อเล่นชื่อเซ้งนะครับ ก็มาทำธุรกิจ ไร่แทนคุณแผ่นดิน อำเภอเวียงเก่านะครับ ซึ่งไร่แทนคุณแผ่นดินของเราเนี่ย เราจะเน้นให้บริการท่องเที่ยวและเรียนรู้ นะครับ โดยหวังที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ก็เป็นชื่อมาของไร่แทนคุณแผ่นดิน ใน นับว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยครับ เนื่องจากว่าไร่แทนคุณแผ่นดินเนี่ยเราเปิดให้บริการเมื่อ สิบสาม สงกรานต์ปีที่ผ่านมา ก็เป็นช่วงที่ อุทยานธรณีขอนแก่นกำลังถูกกล่าวขานมากขึ้น นะครับ เริ่มมีการสื่อประชาสัมพันธ์กันมากขึ้นกำลังบูมพูดง่ายกำลังบูมนะครับ แล้วก็ดังนั้นก็เป็นโอกาสจังหวะดีมากที่ไร่แทนคุณแผ่นดินเราก็จะ ได้โอกาสที่จะนำเสนอสถานที่ต่างๆนะครับ จัดกิจกรรมต่างๆ เติมเสน่ห์เติมสีสันเข้าไปนะครับ ในการจัดทริปท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพวกคาราวานซาเล้งนะครับ ไปชมเสน่ห์ของหุบเขาแห่งไดโนเสาร์ร้อยสามสิบล้านปีนะครับ แล้วก็มีชุมชนมาร่วมเครือข่ายกับเรานะครับ เพราะงั้นทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างเดินหน้าไปในทิศทางที่ที่เป็นบวกส่งเสริมนะครับ ทั้งหน่วยงานของภาครัฐเอง ทีมงานอบจนะครับ ทั้งในส่วนของชุมชน ก็ให้ความร่วมมือดี โดยรวมเนี่ยกำลังขับขึ้นไปได้ดี เพียงแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มนับหนึ่งนับสองนะครับ ก็หวังว่าหลังปีใหม่ไทยเนี่ยเราก็จะได้นับสามนับสี่นะครับ เติมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะจริงๆในหุบเขาแห่งไดโนเสาร์ดินแดนหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีเนี้ย นอกจากจะมีความโดดเด่นด้านธรณีเนี่ยมันยังมีมุมอะไรที่สวยๆ มีวิถีชุมชนนะครับ มีประวัติศาสตร์ มีวัดวา โอ้ยังมีเสน่ห์อีกมากครับ ดังนั้นก็เป็นจังหวะดีมากที่ไร่แทนคุณตรงนี้ก็จะได้สานต่อนะครับ เพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ แล้วก็เชิญชวนคนเมือง มาอยู่กับธรรมชาติ มาอยู่กับชุมชนนะครับ ก็จะได้สร้างงานสร้างอาชีพ ตอบโจทย์ความต้องการตอบตอบ เจตนารมณ์ของไร่ที่ต้องการจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยมชมไร่แทนคุณแผ่นดินที่นี่ได้นะครับ พร้อมที่จะ พาทุกท่านมาท่องสู่โลก หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีด้วยกันนะครับ ก็หวังว่า เราจะ ขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ กับอุทยานธรณีขอนแก่นนะครับ ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ เป็นเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ขอบคุณมากครับ